พ้อกันคลิปแรกนะคะ คลิปนี้นะคะเฮ็ดในเรื่องของยานะคะมื้อนี้มียาตามสั่งยาหยังแน่เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันนะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะเอ้ยต้นแรกนะคะ ที่เขาสั่งมาเอิดวตานกกดนะคะ เนี่ยโอ้โหเนี่ย สวยงามมากนะคะ มีลูกเต็มไปหมด นี่สรรพคุณบำรุงตับ แต่เขาไปใช้ทำอะไร อันนั้นเป็นเรื่องของคนสั่งมานะคะ เรามีหน้าที่หาให้ค่ะ นี่นะคะ ก่อนค่ะนี่นะคะแผนกหาของเรานะคะ เราแผนกถ่ายคลิปค่ะ อันนี้ต้นบักเหลียมนะคะ เนี่ย อยู่สวนญาติธรรมของเราเองนะคะ เนี่ยโอ้โหจัดมาค่ะแล้วนี่นะคะ ใบบักเหลียมนะคะ เนี่ย นี่บักเหลียมนะคะ เขาไปเข้าตำรับยาเขาเอง แบบนี้เราก็หาให้นะคะ จัดให้ค่ะ ตามคำขอนะคะ
ตีนบ่
ออเดอร์จาก คุณหมอยาของเรานะคะ เนี่ยก็จะเอาไปทำยาเข้าตำรับยานะคะ อันนั้นเป็นเรื่องของเขานะคะ เนี่ยใครยังไม่รู้จักนะคะ เนี่ยบักเหลี่ยมนะคะ บนแผนกฟันอยู่นู่นนะคะนู่น
งานน่ะมันหักว่า
เจ เขาหมออันนี้เอาไปทำยาอะไรเนี่ย บักเหลี่ยมเนี่ย
ไม่เข้าใจ
อ๋อแล้วแต่เขา แล้วนะคะ เนี่ยออเดอร์มานะคะ เนี่ยแบกอีกแล้วนะคะ เราถนัดแบกค่ะ นี่ไม่มีใบเลย แล้วรู้ได้ไงคะ
นี่เปลือกต้นเปลือกต้นจะเป็น เหมือนกำแพงเมืองจีนนี่แหละ แล้วก็ เปลือกนะ พอมาสับดูข้างในก็จะเหลืองๆนะ อันนี้เรียกว่ายอป่านี่
ขนาด ขนาดไม่เห็นใบยังรู้
อ้อก็ใช้ความชำนาญ
เอาไปทำอะไรคะเนี่ย
ยอป่านี่จะ มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอุ้มลูกดูหนัง กับน้ำข้าวปลา พวกผู้หญิงที่ไม่ได้อยู่ไฟเนาะ พวกประจำเดือนมาไม่ปกติกิน
นะคะจะได้นะคะเนี่ย วันนี้ออเดอร์อีกสี่ตัวนะคะ ต้องหาให้ครบเล็งไปด้วย ของเคี่ยน้ำไปพร้อมนี่นะคะวิธีหมอยา โชโชแล้วอะไรอีกเนี่ยไม่เห็นอะไรสักอย่างแล้วรู้ได้ไงเนี่ย
โอ้ยมาเอาประจำ
มาเอาประจำแล้วดูยังไงอ่ะ
นี่เลย
ดูยังไง
เขาเกี้ยงๆ
เขาเกี้ยงเกี้ยงมันก็เกี้ยงหมดตัว
แล้วก็ตัดออกมาอันนี้จะค่อนข้างออกสีเหลืองๆนั่นใบอ่ะ
เรื่องอ่อนๆไหนไป
อืม
โอ้โอ้โอ้ โอ้หมดไฟเออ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 โอ้ตายตายตาย
มาทั้งหมดก็ได้
นี่บอก เราเรียกอะไรเนี่ย
ขมิ้นเครือ
อะไรนะ
ขมิ้นเครือ
อืมสรรพคุณไปแก้อะไรอ่ะ
แค่น้ำดี
อะไรจ้ะ อืมเอามาอีกแล้ว กี่กิโลอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
ขมิ้นเครือ
ขมิ้นเครือแก้อะไรอ่ะ
แก้โรคถุงลมดีแก้ตับแข็ง
อืมนี่นะคะ ขมิ้นเครือใบเมื่อกี้ถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ต้มกินได้เลยตัวเหลืองตาเหลืองได้นะคะ ตากแดดเมื่อมือมันเป็นพยานดำบ่เท่า
มันสุดแล้ว
มันสวยหรอ เอามากองให้เราถ่ายแล้วก็แบกออกไปจ้ะ นี่นะคะ โอ้ช่วงนี้วิถีคนแบกจริงๆนะเนี่ย